ก้อยกุ้ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง กินคนเดียวมื้อนี้ มีคนกินนำ หำน้อยนะ ข้าวติ๊บเดียวบ่
สองติ๊บ
มาเด้อ มาเด้อ กินแล้วนะ ฉันรีบไปหาลูกฉัน เหยื่อขึ้นอาบน้ำ ต้องเอาใส่จานเถอะ มันจังเห็น ใส่ถ้วยเฮาบ่เห็นหยังเป็น
เอาไปกินนมเลยหลับเนาะ
ย่างกับแกะออกมาจากแอร์ สี่โต มาให้ปลาดุก เรียบร้อย รอลุงกี้ซะหน่อย
แกงพรุ่งนี้
ไผ
เอาหยัง
อยากไข่เนาะ
บ่
ใช่ 10,000 10,000แล้วว่าคาราบาว
อืม
เอาแต่คาราบาวนะ
ก็เราได้ไหน
เอาหมามาข่าวนำบอ เอาอะไรเพิ่ม อืม
เฮ้ย
อืม
ฮุกแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้เอามาครับ
เอาไปทำไมแหละ
กินเดียว
มันบ่แซ่บบ่
เอ๊ะสปอนเซอร์เขานะ
มันบ่แซ่บบ่
ถูกไหม
เอ้า
สปอนเซอร์กับ10,000
อืม
อธิบาย
อืม
เบิ่งเอาไม้ออกก่อน
มาใส่ถุงก็ได้
ให้กระถางว่าเฮ้ย
กินข้าวเฮ้ย เปลืองทงแหละอารันเลย อารันเฮียวะ หมดชื่อยังเกาะ
บ่าวลอง
เออลองมา รันนะอ้ายเนาะ ลืม
สบายดีพี่น้องยังไปเนี่ย
รถแป้งไรนี่วะ
จะเว้ยยังขึ้นไปอาบน้ำ ลงกีกับบ่ทันมา
เมื่อกี้กับข่อยมากินข้าวแรงหมด มันหลบหัว
มันสุกอยู่บ่
กะบิเบิ่งติเฮ้ยยามเขานี่โอ้ยนั่งไกลไกล
สุกอยู่รอทางกลาง หางมันน่ะติ เบิ่งเบิ่ง
ยังใช้บิเบิ่งมันแดงเกิน
บ่มันบ่อันนั้นดอก
อ้าว บีกินเองบ่เนี่ย
มันสุกแล้วนะ
อ่ะแต่ลุงจะว่าอยากขับไปไปกัน ลุกแล้วมัน
สุกแล้ว
จะกินอะไรจะจังไปผักโกให้เจ้าไปเอามา
อืม อืม
แล้วก็เอามาจะใส่กับไปอีกถึงเรื่องเลย แต่ทุกที่ยากแหละ โอเค
อืม
ตั้งนอน
สบายดีพี่น้องปลาดุกนะ
คนไทย
มันบอกควันมัน
จะมัน
มันโผดมันโพ
ไปเอามากิน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กุ้งข้างนอก
ผักนางเลิศกินกับเอาไปปลาดุกนะ จะเป็นมันอุบาท
อันนี้
โอ้ยสูผัดไปขวอย่างสู บ่แบ่งเขิงวะ
อย่างนะ กินดิบ
ปลาดุกมันอย่างนี้หรอ ตัวนี้ได้เอาไปไว้ไปก่อน
ก็เอานี้อันนี้เฮ้ยไปปิ้งมัน
รอ รอ มันจะตัว
มันใส่กันกับอันน้ำมันเลย
แซ่บอะไรพี่น้อง
บำลำเลย
ก้อยกุ้ง เยื่อคือบ่มา
จะมาไปก่อน
ไป
ปฏิ
อันนี้เลย มันมาอย่าง
มาคอยกุ้งอยู่นะ
นี่เอือไปน้ำมัน
เฮ้ย ตำพอ
ไปเอา มากอกเลยก็เจ้าน้อยประเทศย่างขึ้นมา
เหงามึงเอ้ย
ไปสิชิมชิ้นเราจิมันไม่ไปจิ้มไม่ปากเลย
มาชิมเอง
เราชิม
คุณอาไปก่อยกุ้งให้นูเลยค่ะ
เฮ้ยได้
ก็ไม่ว่าเอื่อยเหอะ อีดาวมึง ก้อยกุ้งแซ่บเนอะ
เยื่อมันก็เห็ดแซ่บแฮะ
อืม
แสบมากบอกพี่หนุ่มไปสิ
อย่า <laughs>
แสดงเอ๊ะ
มึงตามมัน
ฮะ
มึงตามมันบอก
ลงไปเอามากอกน้ำหน้าแล้วก็ตักขึ้นมา ให้เรียนกินกับโบแบ
ไม่ได้แบ่งให้มันบ่
เราบอกอ้าวเราเขากินแล้วแล้วเรา
เรากิน
อืม
เรากิน
เอากินหลับสิ
มาพี่
เราน่ะกินกับหมกปลาซิว
แบ่งให้
เราน่ะกินกับน้ำซี
แบ่งไป
เอาได้หลับสิ
มาสุดแล้ว
สวัสดีครับ
มา ก็ยังได้อาหารเสียบ
เราน่ะกินหมกปลาซิว เอาข่าวไปทางเจ้าเอ๋ยเลย
แหมกระจุกอ่ะ
กินกับผักอีเลิศหรือข้าวข้างทางดีไหม
พักนอกกันเด่นมาทอดทำงาน
เพราะว่ากันนะว่าอันนี้เห็นกินแซ่บไหมเนาะ
เด็ดแบบใหญ่เด็ด
ข้างนอกนะมาปลูกหนึ่งก็เรื่อย
มันหมักหน้านะครับ
นี่ ปลูกไว้แคมปอกนี่
ไม่ค่อยเปิดหน้าซ้ำ
แคมปอกไม้นะ
ไปกินในชวนเทิงนะอ่านอะไร
อืม มีอันใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็มี
ปลูกอยู่สวนอันบ่ได้บ่
ๆมันอันนี้วะ
แต่มันหกเลยแต่มันมี
บ่นำหลายนะ
มันยังมีอยู่เลย
นะ
มึงไม่ได้ไล่แม่เขาติ
แต่ขอบว่าตรงนี้
อืม
เป็นบักข้าวทองผัดอะไรนะ
เพราะว่ามื้ออื่นเผื่อเอาออกมาใส่บาตร
ข้าวทองประดับบอก
อืมแม่งนะคือ
ปลาดุกอยู่พี่เราจะไว้
มาแย่งขึ้น เออ ใช่ไหม
เห็นคุณอามาหอดแล้ว
ยัง เขาบ่ได้โทร มีใส่นะ ค่าของ39,000
นี่แหละมันก็ออกไป นี่นะมันไปอยู่ตกใจ
ใช่ว่าเขาโทรถามอยู่จ้ะ เอาไปเอาเรื่องของนะ
แพะ เอฟยังเดียว
นะเอฟหันรู้นะ
อะไรนะ
เอฟหัน
อ่า เพื่ออะไรฮะ
มือทั้งมือก็ฮอด
มะกอกกับ ประเทศตั้ง
มันของบรรทุกบอก
ในมันก็ยังอยู่นำกันอยู่
ทำไมคน
เอาคืนอีกเลย มากรอบกินด้วย กูอยากปิ้งปลาไผ่รับเดี๋ยว
มากอกครับอึดนะ ในบ้านตั้งแต่มีอยู่มากอก
อยู่วัดบอก อยู่วัด
หมูย่างดอกไอ้หากเรา หูต้นมันอยู่ ยามหลังเราเก็บมาให้ ต้องใส่ตู้ไว้
วันนู้นเขาตัดยังมาเลย
ไอ้ไว้เขานึกแล้ว อืม เป็นค่ะ
ข้างในมันก็แซ่บขึ้นมากอกเหลืองเลย
ก็เอาไปเป็นโตรถ
อืม เย็นหนาดูโทรศัพท์ไปก่ ย่องมาหน่อยมาจะตื่น ไปละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี มีแต่แนวแซ่บๆ
สบายดี